สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สิพามากิน อาหารเช้าค่ะพี่น้องก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ เส้นเล็กต้มยำนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็จะเป็นอาหารถุงอาหารพลาสติกอยู่นะคะพี่น้องเพราะยังเฝ้าไข้อยู่โรงพยาบาลอยู่ค่ะ มาค่ะ มาลงมือกินกันเลยค่ะพี่น้องเดี๋ยวคุณหมอเดี๋ยวผู้อื่นสิเข้ามาซะ ยากอีกนะคะ นี่ค่ะ เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนเดิมสไตล์เดิมไม่ว่าอยู่ไหนค่ะ อยากกินตำบักหุ่งค่ะ เกี๊ยวกรอบ มื้อก่อนกินเย็นตาโฟตอนเช้าๆแซ่บคือกันค่ะ คิดฮอดชามก๋วยเตี๋ยวอยู่บ้านเด้ค่ะพี่น้อง ชามนี้มันน้อยโพด สำหรับพี่น้อง ที่คิดฮอดเมนูอาหารต่างๆนะคะ รอกันด้วยค่ะพี่น้อง ขอให้ได้กลับเมือบ้านก่อน ออกจากเฝ้าไข้ก่อนค่ะพี่น้อง แล้วก็จะสิไปเฮ็ดให้กิน ที่แนมเนี่ยบ่แม่นแนมหยังนะคะพี่น้องแนมคนไข้ย้านเลาปีนเตียง ไปละค่ะพี่น้อง เบิดเหลือแต่น้ำค่ะ สะฟ้าวไปล้างถ้วยล้างชามเบิ่งคนไข้ต่อนะคะพี่น้องเบิ่งเจ้านายต่อ ช่วงนี้ก็สิเป็นคลิปจั่งซี้เด้อค่ะ กินจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าเราก็เฮ็ดคลิปไปนำเนาะค่ะ อยากกินตำบักหุ่งบักหอยหรืออยากเฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เนาะค่ะช่วงนี้ เพราะว่าก็ยากคือว่าล่ะค่ะพี่น้องก็จะเป็นคลิปกินเรียวๆ คลิปแบบว่าก๋วยเตี๋ยวแหน่ ข้าวกล่องแหน่ อิหยังแหน่ สับเปลี่ยนกันไปเนาะค่ะพี่น้องจนกว่าจะได้เมือบ้าน ออกจากโรงบาล ถ้ามื้อใดได้ออกจากโรงบาลจัดเต็มเลยค่ะพี่น้องตำบักหุ่งบักหอยผักหญ้าขาหมี่เนาะค่ะ อันนี้คือสิ่งที่เรามักนะคะพี่น้อง ไปละค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมค่ะพี่น้อง วันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะ เส้นเล็กต้มยำแซ่บใช้ได้ของเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ